คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะจัดระดมความคิดจัดทำกลุ่มไลน์สร้างเครือข่ายขยายผลโครงการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นค่ะ ที่เทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดกิจกรรมระดมความคิดเห็นจากผู้นำชุมชนในหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยตามโครงการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นโดยให้ผู้นำชุมชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะได้เสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการเฝ้าระวังป้องกันโรคและก็สถานการณ์สุ่มเสี่ยงอื่นๆในชุมชนโดยผู้นำชุมชนต่างก็แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางด้วยการเขียนความคิดเห็นลงในกระดาษจากนั้นคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะก็ได้มีการรวบรวมความคิดเห็นของประชาชนซึ่งหนึ่งในความคิดเห็นที่ตรงกันในการระดมความคิดเห็นในครั้งนี้ก็คือการสร้างเครือข่ายการทำงานเพื่อให้เกิดการประสานเชื่อมโยงการทำงานทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจึงได้สร้างกลุ่มไลน์เครือข่ายการเฝ้าระวังป้องกันโรคและสถานการณ์สุ่มเสี่ยงอื่นๆขึ้นเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายจิตอาสาขับเคลื่อนการทำงานป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งสถานการณ์สุ่มเสี่ยงอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดจนเป็นช่องทางในการประสานงานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านอำเภอในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะเพื่อสะท้อนปัญหาความต้องการซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญในการกำหนดแนวทางการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาในแต่ละชุมชนร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ